ครับ หลายๆคนใช้สบู่กัน จนเหลือก้อนนิดเดียวนะครับ ที่ผมมีวิธีมาบอกว่าจะทำยังไงให้สบู่ก้อนเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมันกลับมาเป็นก้อนใหญ่และใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้ไม่ยากเลยเดี๋ยวไปดูว่ามันทำยังไงนะครับ
สบู่ก้อนเล็กๆนะครับ เก็บรวมกันไว้อย่าทิ้งนะครับ
ใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะครับ หรือว่าแผ่นพลาสติกที่สามารถใช้ได้กับเตาอบไมโครเวฟนะครับ ฉีกออกมาประมาณกระดาษ เอ สี่ เท่านั้นเองนะครับ นำสบู่เนี่ยวางบนพลาสติก แล้วก็เทน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ห่อสบู่ให้แน่นนะครับ โดยเป็นก้อนอย่าให้น้ำเนี่ยไหลออกมา จากนั้นนะครับ นำเข้าไมโครเวฟนะครับ ตั้งเวลาปานกลางประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วแต่ขนาดของสบู่ ลองดูว่าให้สบู่พอนิ่มนะครับ ก็นำออกมาบีบๆนวดๆคลึงๆให้เป็นรูปร่างตามที่เราต้องการได้นะครับ ลองดูว่าถ้าสบู่เนี่ย เอ่อ เกือบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ก็นำเข้าตู้เย็นนะครับ ทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง เราก็จะได้สบู่หลายๆก้อนนะครับ ที่ติดกันเป็นก้อนเดียวแล้วก็ลองแกะออกมาดูว่าสบู่เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็นำไปใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วครับ